เมจิกนะอยู่กลางวงเหมือนกับทางด้านของบุรีรัมย์นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นทางด้านเมจิกนะที่ยึดโกดังที่บุรีรัมย์เนี่ยเคยอยู่ครับทางด้านบนนะ
ก็ต้องรอดูครับว่าทิศทางของวงจะดีดไปฝั่งไหนสำหรับเฟสที่สองครับแล้ว Neotica เปิด first knock แรกในเกมนี้ในนาทีที่แปดไม่ต่ำกว่าสามร้อย
โอ้โห
เมตรท่านผู้ชมกันแล้วเป็นศพของนีโอติก้าครับ
แล้วตามได้ด้วย โอ้โหระยะดีจัดๆเลยครับมุมนี้ โอ้โหอย่างไกลนะ Neotica ครับ เราจะกดโคนต่อไปเลยตรงนี้ทีมลิสครับเสียไปหนึ่งแล้ว
ครับแล้ววงดีดซ้ายมาครับผมกลางวงเป็นเมจิกกับเจ้าดาวครับผมซึ่งเป็น
อู้แล้ววง ครับผม
วงที่โอเคแล้วผมมันออกได้หลาย pattern นะในการเดาไม่ว่าจะเป็นด้านบนของบ้านคนรวยหรือว่าด้านขวาเป็นแถวดาว
ถูกต้องครับ
วงที่สองเนี่ยยังคำนวณได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ
อ่าแต่ถ้าดีเข้ากลางเนี่ยโอ้ทีมไทยคือได้เปรียบเลยนะเพราะว่ามีทั้งเมจิกแอตแทกออลาวแล้วใกล้ๆกันเนี่ยมีบุรีรัมย์ด้วยครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหเดทเทสสวยๆเลยนะอู้แล้วดูครับ
ผมว่าฟิลลี่อ้อมซ้ายเลยนะเอาจริง
ทีมไทยอยู่ติดกันเลย ใช่ แซนมาร์ตินตอนนี้โล่งเลย
คือเนื่องจากกลางวงเก่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วซานมาตินถ้าเป็นผมผมก็เดาว่าไม่มีคนเล่นแน่นอนเพราะว่าซานมาตินมันเป็นค่อนข้างขอบวง
อืม
ใช่
ครับ
นะครับผม
แล้วคือเมืองมันแบบตึกลาบ้านช่องเยอะอะคือใครเข้ามาทีมนี่คือไม่รู้เลยนะว่ามีกี่คนอยู่ในนี้ครับ
ใช่ครับผม
เฮ้ยโอ้ย
โอ้แล้วเจ้าบิเดเตอร์
โอ้โหแล้วขับขนานกัน
เอาเลยหรือเปล่า
เอาเปล่า
มาเลยครับไม่เลี้ยวหลบด้วย
โอ้ยมี damage แล้วเรียบร้อยไม่แตกครับผมมันจินบอดทำไม่ได้ชิบิลิสจนได้ครับแล้วจินบอดเก็บชิบิลิสไปมุมนี้
เอา
TongK จะยิงฟรียังยิงฟรีไม่ได้
เม็ดเดียว
แล้วได้ไหมไม่ได้ได้ได้ไปก่อนครับผมโอ้โห
เรียบร้อย
เป็น TongK ไปแจมหนึ่งคิวครับ
แม่ ใช่ครับผมวง บุรีรัมย์เล่นยากมากถ้าวงหนีจังหวะนี้ท่านผู้ชมครับ
ผมว่า โนวันไม่รอดแล้ว
โอ้แล้วดูดิ Expendable ครับไหลเข้ามาตรงกลางเลย โอ้โห
โอ้ผมว่าโนวันไม่รอดแล้วแต่ว่าโอ้โห
โอ
ยิงทางขวา
้
บ้านเมจิกสวยงามครับผมเช่นเดียวกันกับด้านของเดย์เทรดฮะ
นี้ตัดมากลายเป็นว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะต้องตีกับทางด้านของเมจิกนะเพื่อเอาพื้นที่ในการเล่นได้ครับ
ครับ
ครับผม
โอ้โหมุมนี้แล้ว TongK เนี่ยค้ำไว้ให้อยู่ครับส่วนเอ็ดดี้สวนมาเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีทำเหตุติดไปครับบุรีรัมย์ต้องเข้าวงครับผม
ถ้าบุรีรัมย์อยากได้แชมป์ในวีคนี้ต้องตีชาร์เปอร์ให้แตกเพื่อพื้นที่ไปต่อครับ
ถูกต้องครับผม
ครับ
อ่าก็ TongK ครับโอ้โหหาพื้นที่จะยิงนะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเดินแล้วเดินสี่ เดินสี่มาวอลท็อปเผาไปก่อนก้อนแมวขวามีซิกแซกทิ้งต่ำ ค่อยๆถอยกลับไป ขวาเห็นหัวแล้วสเปรย์ฟรีสปอร์ตเอ็ดดี้เปิดก่อน
เปิดหนึ่ง
เรียบร้อย
คราวนี้ชาร์เปอร์เหลือสองคนแบบนี้ไม่น่าเป็นงานยากเท่าไหร่ของบุรีรัมย์ครับและเห็นบุรีกดแมวสเปรย์ลากมาดีพอร์ตหันกลับมาสามคนรอดยากแล้วไอ้แม็กซ์
เฮ้ยเช็คด้วย
โอ้โห
โซนาเป็นโคเน็กซี่ครับผมบุรีรัมย์ช็อตนี้เดินเล่นแบบยิงทิกิรากะ
คือ
ใช่
อ่ะ
จังหวะเนี้ยพอแม็กโซนัทเดินขึ้นมายิงปุ๊บเนี่ยบุรีรัมย์หันสี่เลยนะ
เออ
ถูกต้องครับผมน่าลุ้นเหมือนกันนะในเรื่องของคะแนนคิวครับ
ครับ
อ่าแล้วเจมส์ครับไปได้ด้านของเจนฟอร์สครับ วี ที อาร์ น็อกดาวน์ไป
ลงก่อนที่รถจะจอดแล้วเจมส์ซ้ำเจนฟอร์ในเกมไปเดินฉีกมาที่กาลานี้มอมาจิกเก็บแน่นโอ้กอดแมวได้คิดล่ามาแล้วแฟดใส่เพื่อนอีกแล้วครับผมบุรีรัมย์มอมาจิเฮจะส่งแนนออกเกมไปครับ
ออสแมวไปได้อีกหนึ่ง วงบีบเข้ากลางครับแบบนี้บุรีรัมย์ก็ต้องเข้านะส่วนฟิลลี่ไม่ต้องขยับครับยังนอนต่อได้
เออ
ในขอบทางด้านล่างนี้นะ
อืม
เมจิกครับตรงนี้เช็คซิ่งครับไปได้หน้าของมานครับ ดาวไปนะ
ครับ
ฟิงน็อกมาลงไปก่อนครับอย่าอย่าลืมนะจบเกมนี้มี
ครับผม
เออ
เซอร์ไพรส์นะครับผมอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ
อ่าย้ำเรื่อยๆเช็คซิงเปิดหัวเจเยอร์ไป
ใช่
ใช่
มินิ
แล้วครับ
ครับ
สิบสี่ผมบุรีรัมย์ต้อง set option เพื่อเข้าตีบ้านคนรวยเลยครับ
ใช่แล้วครับ
อืม
โอ้โห นึกว่าโดดลงเล่นแรงนะเนี่ยบ้านคนรวยเยอะขนาดนี้
เออว่าแต่แรงไม่ค่อยเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้มากสุดสามนะท่านผู้ชมครับ
<laughs> ใช่ อ่าถ้าเป็นเออนะต้องเป็นธรรมดาถ้าแรงเนี่ยคือเขาเขาเก็บแรงกันนะ
สมัยก่อน ใช่โอ้แล้วแจงกูรอระเบิดเก็บเทดดี้สุดท้ายวิกทีมไรครับผมคอมโบไทยแลนด์ครับยอดเนต
เรียบ โอ้โหเดี๋ยวเราตาม kill feed ไปเรื่อยๆแล้วกันครับเพราะว่า fight สองสองที่พอกันเลย
โอ
โอ้
ก็ไปได้เอ็ด้ดี้กับ
ย
โหระเบิด
โนด้า อีสายไปได้แฟดเหมือนกันครับผมโอ้โห
วิกฤต วิกฤตแล้วครับท่านผู้ชม
สวนทางกันเลยโนด้าน็อกเอ็ดดี้ไปด้วยครับโอ้กำระเบิดอยู่
โอ้ระเบิดลูกนี้ของเช็คซิ่งหยอดเข้ามาตรงเป้าเลยฮะ
โอ้โห เหลือสองคนแล้วครับบุรีรัมย์
โอ้โห กอดแบบตะเบคูณสามของถนัดเขาแต่ว่าลากลงมาได้หนึ่ง
นี่ไงติด
ได้หนึ่งกีก้าภูเขาได้แฟนเหมือนกันสุดท้ายกอดแมวโดนสวน
เรียบ
โดนสวน
ขวามา Neotica เปิดหัวแจงกูรอไปได้โลนอนโอ้ไม่ดีเลยครับบุรีรัมย์ตอนนี้ต้องแลกสุดมาฮอลิตี้
เรียบร้
โอ้โห
สุดท้ายปิดฉากอันดับที่สองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
อย
ใช่ครับผม confirm ฮะอันดับที่สองอยู่ในมือ
ใช่
ต้องครับ
แน่นอนสำหรับบุรีรัมย์ครับผมแล้วก็อันดับที่หนึ่งเป็นฟิลลี่แน่นอนครับ
ครับ
ตอนนี้ลุ้นเดเทดเกมมิ่งให้จบอันดับที่เจ็ดโอ้ได้แน่นอนครับเดเทดเกมมิ่ง
อ่า
อ่าเพราะเกมโฮมออกไปแล้วนะครับ
แต่ลุ้นเดเทดเกมมิ่งให้ขึ้นไปจบอันดับที่สามได้เหมือนกันในเกมนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ผมลุ้นเมจิก ให้เมจิกหนึ่งไก่จะเท่ากับว่าไทยทุกทีมได้หมด
อ่า ได้แต้ม ถูกต้องครับผม
ครับ
แต่เมจิกยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะ
อืมเจ็ดทีมครับผมมีทีมไทยอยู่คือแอตแทกอดาวเดเทดเกมมิ่งแล้วก็ Magic Esport ครับผมเมจิกค่อยๆหมูมาตามวงฟ้าแล้วล็อกสุดจริงๆนะ TongK กับนีโอฮะ
รอให้เขาออกจากตัวบ้านมานะแล้วอาจินบอดเลือกที่จะเดินซ้ายมาแต่ว่ามีคนรออยู่นะจินบอดแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเอาครับผมเมจิกมาดีเหมือนกันฮะแล้วไม่ต้องไป วุ่นวายกันในตัวบ้านด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับผม วง ไปที่
ล่าง
กลางครับผม
เอาดิ
แอตแทกออดาวครับ
ถ้าเราได้เปรียบ
ใกล้วง ใช่ครับผม
เพราะว่าเมจิกเล่นในหลุมในร่องได้ก็จริงแต่ว่ามีโอกาสที่จะโดนนะแถวเราเนี่ยมากดบนขอบนั่นเองนะครับ
อืม control มากกว่านะครับแอตแทกออดาวในวงนี้ฮะ
อืม
LeonzQ ปาระเบิดเช็คหลุมหน้าครับผม ไม่มีใคร เล่นปลาย smoke มา โอ้โหจอดรถแบบครึ่งคันอยู่นอก blue zone นะคุณอาร์ตท่านผู้ชมอีกทางด้านหนึ่งครับผมเมจิกเข้าอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยครบแล้วแล้วกรูโอ้โหยิงข้ามหัวเมจิกเลยครับผมไม่ให้เกียรติกันครับเลวินน็อกดาวน์ลงไปแต่ว่ายังมีตองเจ็ดนอนใกล้ๆอยู่แต่ TongK อยู่ข้างหลังครับผม
ถูกต้องครับผมนี่ครับยังมารออยู่นะยังไม่ได้ขึ้นสุดนะ
เรียบร้อยกลุ่ม
แล้วขึ้นมาแล้วแล้วเรียบร้อยครับผมสวนเข้าหัวไปเลยใช่
โอ้โห ไม่ได้ต่อต้านเลยฮะ
อืม
ครับผม
ลุกยังไม่เสร็จเลยนะ
โอ้โห
ใช่ครับผม
เมจิกอยู่กลางวงแล้วนะครับตรงนี้
ถูกต้องครับผมเพราะว่าเคลียร์ซ้ายไปที่เรียบร้อยครับ
อืม
อินไซด์
โอ้แล้วเป็นสามทีมไทย <laughs> ฟิลลี่เป็นทีมเดียวที่เป็นต่างชาติครับ
เจ้าขาวหลังจากจบเกมนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนแล้วสเปนเลดดอทของอินไซด์ลากมาได้
เฮ้ย ถาม
โอ้โ
ด้วยเป็นฝ่ายเก็บ
จริง
ห
กลุ่มเจ้ารอบเฉดฝัดไปเมจิกกำลังจะขึ้นแท่นหน้าหนึ่งครับผม
เอาแล้วครับตรงนี้แล้วนี่ครับเช็คซี่ครับ
แล้วได้ครับเก็บซิงได้ไปก่อนแล้วกูล้อไปเก็บกีกับ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ภูเขายิงกันมาแล้ว TongK มาได้กรูม
โอ้ยิงตัว
โอ้โห
ไปอินไซด์ไปได้เจมยิงกันไปครับผมเมจิกก็แจมไปยาวๆแจมไปยาวๆสุดท้ายเหลือคนเดียวฮะได้ออราว
โอ้โห
แล้วระเบิดลูก
เมจิก
เมจิกกำลังจะขึ้น
นี้
ที่
ไม่
หน้า
สี่
ถึง
หนึ่งครับผม
คืนที่สี่นะครับเมจิกแบบนี้ไอ้ที่ห้า
หวานหวานเลย
เรียบร้
เรียบ
เรียบร้อย
อย
ร้อยเม
เม
จิก
จิกอี
เมจิกอีสปอร์ต
อีสปอร์ตจากประเทศไทยครับผม
สปอร์ต
โอ้ไปใน week ที่หนึ่งแบบสี่ทีม
ใช่ครับ